สวัสดีครับน้านะเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้เนี่ยครับ เหยื่อของ sonicjr นะฮะจะเล่นแบบ jerkbait นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีตัวให้ เราได้รับชมไหม นี่ก็อยู่กับน้องโดมเหมือนเดิมครับน้องโดม Street Fishing Thailand นะคนเดิมครับ แต่เขากัดได้โคตรโคตรมันเลยเมื่อกี้ เสียงลั่นเลย นั่นไก่แล้ว นั่นไก่แล้วโดม อยู่ครับรอบนี้อยู่ครับตัวใหญ่ด้วย หวานเจี๊ยบเฮ้ยติดขยะ นี่ครับทุกคน sonicjr sonicjr นะครับเล่นแบบ jerkbait นะครับ jerkbait ครับ jerkbait เนี่ยครับ ได้เรื่องครับผมเดี๋ยวยกเลย เราโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์ยกหน่อยเนี่ยฮะโอ้โห sonicjr ไป แต้มมาอย่างไวครับ sonicjr เล่นแบบ no sinker rig นะฮะ เล่นแบบทรงแบบเขาเรียก jerkbait เนาะเนี่ยครับ เนี่ยแล้วนะใสสวยนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันครับให้น้องถ่ายให้ ถ่ายรูปพี่หน่อยดีน้อง
ไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่าง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สาวเดินมา